มา มันบ่เคยลวงบ่เคยเข้ามา
ทองหยิบ
ก็สิ
หยิบ มันไม่เคยเข้ามา มันไม่กล้าเข้ามาหรอก
มันบ่กล้าเข้ามา มันบ่แม่นหมาลวง
มันไม่ใช่แบบแดเนียลเนาะ มันไม่ใช่แบบแดเนียลส่วนลวดนะคือแบบบูด
เดี๋ยวเดี๋ยวยุงจะเข้ามา
แกเรียกมันออกมา เรียกมันเข้ามาดิ
ไปเอามันออกไปยุงจะเข้ามากัดย่า
เร็วๆๆ เข้ามาไหม
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวปู่จะเอามันออกลูก ปิดเลยปิดเลยเดี๋ยวปู่จะเอามันออกเอง ถ่ายกัน
ไอ้กล้าทำอะไรคะกล้าทำอะไร
เอามาแบ่งพูดกันเลยแบ่งพูดขนมกันนะ
แบ่งแล้วนี่แบ่งแล้วอันนี้ อันนั้นซองสีส้มของมันมี
เออ
อันนี้
เอาอันนี้ใส่ถุงให้จ๋าเพลง เพลงนี้อันนี้ใส่ถุงให้จ๋าเลยลูก จ๋าไปเก็บไว้กิน ไว้เก็บไว้ให้กินตอนเช้า
อะไรอ่ะ หอมจุง ไม่เห็นหอมเลยจุง มันเกิดอะไรขึ้นเหรอจุง